สวัสดีครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็นำเสนอการนำเข้างานศิลปะภาพวาดงานศิลป์มาไทย กับการรวมภาษีและขนส่งต่างๆ ก็คือครับ การนำเข้าภาพวาดและศิลปะอื่นๆ มีแหล่งที่มาจากหลายประเทศทั่วโลก แค่ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับรสนิยมและความต้องการของผู้สั่งซื้อ อย่างไรก็ตามมีบางประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านการผลิตและจำหน่ายภาพวาดศิลปะดังนี้ ก็คือ หนึ่ง อเมริกา เป็นแหล่งรวมศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมาย และเป็นแหล่งกำเนิดของศิลปะสมัยใหม่ และร่วมสมัยหลายประเภท อิตาลี เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ก็เป็นแหล่งรวมศิลปินศิลปะ ยุคเก่าๆทั้งลีโอนาร์โด ดาวินซี ไมเคิลแองเจโลฝรั่งเศสก็ปัจจุบันก็ยังมีชื่อเสียงด้านศิลปะอยู่ เนเธอร์แลนด์ แวนโกะจีนก็ยังมีครับผม แต่อย่างเงี้ยบางท่านน่ะต้องการนำเข้าภาพศิลปะจากต่างประเทศมาไทย ก็ยังหาช่องทางไม่ได้ รวมทั้งต้องมีใบภาษีใบต่างๆอ่ะ แต่เรามีวิธีแนะนำครับผม ท่านสามารถตัดจัดส่งงานศิลปะภาพวาดต่างๆ จัดส่งไปยังฮ่องกงได้ เพราะฮ่องกงปลอดภาษีนำเข้าและด้วยด้านโลจิสติกทำให้การส่งสินค้าจากต่างประเทศทุกประเทศไปยังฮ่องกงมีราคาไม่สูงมากนัก และก็ให้เราดำเนินการจัดส่งมาไทยให้ท่านนะครับ ส่วนขั้นตอนการติดต่อเราก็ผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าสามารถติดต่อเราได้กดเข้าไปที่ลิงก์ก็จะมีนี่ขึ้นมาอยู่ หรือถ้าอยากสแกน คิว อาร์ Code ก็นี่ได้เลยครับผมเอาผมทิ้งให้นานๆหน่อย ไลน์ แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ แฟนเพจ Facebook เกียร์ต้น Import นะครับ กดได้เลยครับผม แล้วก็ติดต่อที่อีเมลทางนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการนำเข้าภาพวาดงานศิลปะมาไทย จากประเทศต่างๆได้หมดอะขอให้เขาส่งไปยังฮ่องกงได้ เราก็สามารถนำเข้ามาไทยให้ท่านได้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ